ม้าน้อยโผบินกลับมาอีกแล้ว
กลับมาพร้อมกับอะไร ให้พี่น้อยเดาว่าหนูจะทำอะไร สาคูไส้หมูค่ะ ซึ่งหนูชอบกินมาก แล้วมาดูกันว่ามันจะเหมือนไหมเพราะว่าหนูไม่ค่อยถนัดทำพวกขนมถนัดแต่กับข้าว
ลืม
มาดูนะว่าม้าจะทำสำเร็จไหมวันนี้
คั่วถั่วถั่วลิสงใส่ลงไป ไปไปซื้อก็ไหมไปซื้อก็ไหม
อยากทำให้มันรู้ว่าเราทำได้ไหมทำไม่ได้เราจะได้เลิกทำ <laughs> รอเย็นเย็น อุ้ยร้อนฟันขึ้น เราก็มัวแต่ซื้อกินเราก็ไม่รู้นะว่าเขาใส่รากผักชีกระเทียมด้วย
ชูรสใส่ป่ะ
ไม่ใช่
ผงฟู
อือ
ถ้าใส่ใช่ใช่ต้องผ่านเชฟถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน
หนูว่าถั่วมันจะน้อยไป เคี้ยวนานจัง
เอ๊ะมันยังไม่ได้
มันขาดอะไรอ่ะ
ชูรส
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมอร่อยใส่น้ำปลาร้าด้วย
หนูว่าใส่หน่อยนะใส่รสดีป่ะ
หืมอย่านะพอพอ
ใส่นิดนึงใส่นิดนึง ชุบอย่างนี้แล้วก็มาปั้นให้มันกลมห้ามไส้แตกแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วมันจะใส
มาเอาหมดเลยเหรอครับ
หมดเลยครับไม่ได้พนักงานกินด้วยพอไปนึ่งนะไอ้ไอ้แพ้ เอาแพ้ เอา
สาคูไส้หมูเสร็จสมบูรณ์แบบไส้ฉ่ำๆเลย
เฮ้ยน่ากิน เก่งมาก
<laughs> อืม
ลูกนี้ลูกนี้โอ้โห
ชอบมาก
อร่อยมากมันหอมไหมเครื่องเทศอ่ะ
ถ้าเพิ่มไส้อีกนิดมันจะอร่อย
ใช่ใช่ใช่
ให้หวานอีกนิดนึง
ใช่เพราะเราทำครั้งแรกไง
อืม ไส้มันจะเป็นตัวชูรสเพื่อนเพื่อน
อืม
ให้ได้ดีนะใส่ผงนัวไปหน่อยน้ำปลาร้าอีกนิดนึง
เฮ้ยอร่อยว่ะอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเย้ฝากด้วยนะคะคลิปนี้อยากให้ทุกคนได้กินถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะอันนี้สำเร็จละ
ใช้ สำเร็จแล้วครับไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
บ๊ายบายไปก่อนนะคะคลิปเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีครับ